ทางเข้าสนามบินบ้านนาเมืองนะครับ มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ สูตรเด็ดลับอยู่นะครับ เป็นครั้งแรกที่เคยมาทานครับ อยู่ฝั่งขวามือนะครับ อาอูก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ลาบต้มย่างก้อยซกเล็กก็มี
นะคะ
ครัวชายแมนออนทัวร์ใน YouTube นะครับผมฝากด้วยครับร้านนี้เปิดใหม่
ค่ะอุ้ย น่ารักจังเลย
อยู่บริเวณสี่แยก บ้านนาเมืองนะครับ ก่อนทางเข้าสนามบินครับ
ค่ะ ตรงข้ามกับกองบินโรงพยาบาลกองบิน21
ตรงข้ามกองบิน21โรงพยาบาลกองบิน21จังหวัดอุบล
ค่ะ ใช่
เปิดมานานยังครับแม่
ประมาณ20 ปี
20 ปี
20 ปี
ผมเพิ่งเคยมากินครั้งแรกวันนี้
โอ้โห
ผ่านประจำ
ตั้งแต่เป็นโฮมใหม่อยู่จนขึ้นเป็นห่านไง
ครับ
บางถนนยังไอ้นี่ขายส่วนมากจะแรกๆจะขายในหมู่บ้านคนในหมู่บ้านต่อไปคนส่วนมากตอนนี้มีแต่คนข้างนอก
ครับ
คนในหมู่บ้านไม่เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้
แต่สไตล์เหมือนทานก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านเนาะครับ ดูร้านสะอาดแล้วก็บ้านไม้สวยดี
แม่เลย ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆเลย
ครับ อันนี้ซกเล็กแม่ก็เป็นคนทำเอง
มีกุ้งค่ะ
โอ้
พกเล็กอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
นะครับ มีซกเล็กด้วยนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือแต่มีซกเล็กด้วย ตอนนี้ป๋าทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟที่โต๊ะเลยนะครับผม
ช่องที่ดังที่สุดในประเทศไทย
ไม่เอาครับ เอาแก้มไม่เฉย
เอาเหรอ
มาแล้วครับผม
เอ้ยน่ากินจังเลย
แก้มชานะคะ
ค่ะ
ไม่มีระบบหมุนอัตโนมัตินะครับผมเอง มีมะระนะครับ
ดูสิคะ
กระเทียม
หอมมาก
สะเดา ลองหน่อยครับ ลองหน่อย
ลองเหรอมันต้องใช้ตะเกียบใช่ไหม
ใช่
กว่าหรือหอมพริก
หอมข้าวคั่วค่ะ
ใน
ใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ
อืม เหมือนแซลมอนเลยอะอร่อย
เป็นไงบ้างครับ
ดีดีดี พามากินบ่อยๆเลยนะ อืม ต้องลองต้องลอง
ฝาก ร้าน อากู
ที่จริงเขาขายก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหมเป็นหลัก
ใช่ครับ แต่ว่าเหมือนต้มลาบเนี่ยเขาทำเสริม
ก๋วยเตี๋ยวเรือเขาก็ อืมแต่อร่อย ดูก๋วยเตี๋ยวเรือสิคะ ลูกชิ้นค่ะลูกชิ้น ขอบคุณค่ะ
นี่เราสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะมีหมูมีเนื้อ
ใช่
ทุกอย่างสะอาดสะอ้าน ร้านเขาสะอาดนะ ผัก แล้วใช้ลูกชิ้นที่มีคุณภาพ
ชิมน้ำซุปหน่อยครับเป็นไง
มีซุปใช่ไหม
อันนี้บอกก่อนเลยนะครับว่ามาทานครั้งแรกนะครับยังไม่เคยมา
น้ำซุปดี
เข้มข้น
เข้มข้นปรุงขึ้น เดี๋ยวเราจะ มาเริ่มทานกันเลยนะ
แมนครับ ลูกชิ้นนี้นุ่มมากครับเดี๋ยวมาลองชิมซกเล็กดูนะครับผม สุดยอดเลยครับ มาลองได้นะครับผม